อู้ยแย่แย่แย่ <coughs> 1 2 3สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนด้วยนะฮะ มาอยู่กับผม IceSeedGamer นะแล้วนี่ก็อยู่ในเกม Wolfenstein The New Order นะครับผมวู้ฮู้นะฮะ บุฟเฟ่นวะบุฟเฟ่นบุฟเฟ่นะประมาณนั้นนะบุฟเฟ่แล้วกันนะฮะ บุฟเฟ่สไตล์ เยี่ยมนะฮะ ก็ตอนนี้อยู่กับ แมคโครเดิมนะครับผม แมคโครวิทแมคโครนั่นแหละนะฮะแมคโครนะผมเรียกแมคโครมันเท่มากเลยฮะ ก็อุ้ยเดี๋ยว นี่มันอะไรเนี่ย อ๋อทางลับนะฮะ ผมไม่มีอะไรมากอะ ทางเก่าผมไม่ได้ไปเลยนะ เพราะว่าผมขี้เกียจนะฮะ ก็ เดี๋ยวลองกลับไปทางเก่าดูนะ มันไปไม่ได้แล้วนี่หว่า เวรกรรมนะฮะ ก็ผมได้ไป ทำการแปล part ที่แล้วมานะก็คือที่มันสัมภาษณ์นะฮะสัมภาษณ์คนดังที่ปิดตาครับ แล้วก็โดนเลื่อยหั่นคอสะบั้นหั่นแหลก <laughs> นี่เขาเรียกสัมภาษณ์ใช่ไหมนะฮะเขาเป็น เขาเรียกว่าไงนะ ไอเนี่ยมันถามว่า คือถามว่าอะไรวะ ถามว่ากลุ่มต่อต้านอ่ะที่เป็นกลุ่มของตัวเองอ่ะของพระเอกเนี่ยอยู่ที่ไหนบ้างเพราะว่า ไอ อเมริกาโดน โอ้ what the fuck บือ
Hey, darling. How about we go for a spin? Okay.
โอเค
Back to work.
โคตรเจ๋งไง โอเค ไอ เยี่ยม ก็เขาก็ถามว่ากลุ่มอยู่ไหนซึ่งไอ้นั่นก็บอกว่า อยู่ที่ เบอร์ลินนะครับผมไอ เบอร์ลินนี่เป็นเมืองปะวะ อยู่ที่ไหนไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้วเป็น เรียกว่าไงอ่ะเป็นประเทศอะไรไม่รู้นะจำไม่ได้ละ คือผมไม่ได้แปลผมลืมไงพูดง่ายๆเลยนะฮะคือนั่นแหละเราอยู่ในคุกบางคุกนะครับมีคุกไหนสักแห่งนี่แหละซึ่งเราก็ต้องไปหาเพื่อนของเรานะครับ มีแค่นี้แหละคร่าวๆคือเราไปหาเพื่อนของเราก็จบแล้วนะฮะ แค่นี้จริงๆนี่เก็บแม่งให้หมด โอเค ไปต่อนะครับตอนนี้เราได้ทำการเปิด ไอ้นี่แล้วคุณปู่รออยู่ข้างบน เอ็งไม่เห็นเลยดูมันเดินฮะดูตรงบันได <laughs> เดินบันไดได้เฟี้ยวฟ้าวมากฮะ อย่า มันเห็นเหรอ ลุบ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  ตอนนี้รู้สึกว่าYouTube น่าจะเอาจริงแล้วครับกับเรื่องการความรุนแรงของเกมนะครับผม ซึ่ง <laughs> เวรกรรมมาก part ที่3ของผมนี่แบบ <laughs> โดนหักรายได้เต็มๆเลยฮะ หัวหายไปแล้วครับ1-2 ดอลลาร์นะครับผม ซึ่งเป็นอะไรที่น่าเศร้ามาก คือ part ที่2มันเจาะเลือดพุ่งอย่างนั้นมันไม่ได้มันผ่านก็บ้าแล้วใช่ไหม ผมก็เลยโดนเต็มๆเลยฮะ ก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ part ที่4ไม่โดนอะไรนะฮะ part นี้หวังว่าคงไม่มีอะไรรุนแรงนะจ๊ะ ผมกลัวอย่างเดียวคือกลัวที่มันจะ โอ้ เอ้าไปแล้วเหรอ เอาไปด้วยไปด้วยไปด้วยเฮ้ยตรงนี้มันคุ้นๆโอเคเดี๋ยวลองไปดูข้างบนนะฮะ คือ ถ้า part นี้มีอะไรอีกก็จะโดนหักรายได้ใช่ไหมผมก็จะไม่ได้รายได้ แล้วมันก็จะจบกันนี่ตรงนี้ผมจำได้ว่า ไม่ได้กดนะฮะขอลองกดดู เฮ้ยจุ๊บอะจุ๊บอะจุ๊บ รีบขึ้นได้แล้วใช้ได้ มีอะไรไหม <laughs> มีคนบอกว่ามี Easter egg ด้วยนะฮะแต่ว่ามันเป็นทางลับอะมันอยู่ไหนไม่รู้นะครับอาจจะยังไม่ใช่แถวนี้ก็ได้นะฮะ ก็ต้องลองดูทีนึง แต่ผมจำได้อยู่แล้วว่ามันเป็นยังไงนะฮะไอทางลับนั่นน่ะ แต่มันจะอยู่ไหนเนี่ยแหละอยู่ด่านไหนนี่ไม่รู้นะครับแล้วก็มีคนบอกว่าพี่อาจจะเจอตัวยักษ์เจอบอสเจออะไรโดยไม่ได้ ตั้งตัวนะฮะพี่ก็ทำใจไว้เถอะนะครับ ได้หมดครับ พี่ไอได้หมด อ่ะเรามาดูกันว่าผมขึ้นมาบนนี้ทำแปะอะไรนะฮะหวังว่าจะมีอะไรที่คุ้มค่ากับการรอคอยนะโอ้ my god คุ้มค่าไหมเนี่ย ไปดูกันนะฮะว่ามันคุ้มโอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย วิ่งดิ วิ่ง วิ่ง อ้าวเห็นมีอะไรเลย มันก็ไม่มีอะไรนะครับ เอ้า ให้ตัวขึ้นมาทำไมเนี่ย โอ้เกมนี้มันเปิดกว้างเกินไปหรือเปล่าวะ จริงๆนะฮะมันไม่มีอะไรเลยนะฮะ ยังมีชุดเกราะนะครับ โอเคเอ้ยทางลับ เอาโคตรๆนะฮะอ๋อไปเจอกับ เกมนี้มันทางลับเยอะมากเลยนะเว้ย คือถ้าเกิดคุณรำคาญผมนะก็รำคาญต่อไปนะเพราะว่าผมจะไปยังไงผมก็ต้องหาของอยู่ดี โอ้โหพูดทำไมเนี่ยบักห้ำเป็ดเนี่ย เฮ้ยผมลืมตั้งเวลาเวละผ่านมากี่นาทีแล้ววะเนี่ยเดี๋ยวก็นะ เดี๋ยวขอตั้งเวลาแป๊บนึงนะครับ อีกแป๊บเดียวแป๊บเดียวอีกนิดเดียวจริงๆไม่นานนะไม่นาน อีกก็จึงเดียวเท่านั้นนะฮะ ตั้งเวลาจับเวลานะครับ โอเค เอาเป็นว่าเริ่มประมาณสัก3 นาทีได้นะฮะ ประมาณนั้นนะครับ จะลงยังไง นี่กระโดดลงแม่ง ลงลิฟต์เฮ้ยเกือบแล้วนี่ มันจะตั้งสายไฟ2อันทำแปะอะไร มันจะมีรหัสทำแปะอะไรวะเนี่ยกรึ๊ดโถโถ โอเคมีอะไรไหม เอ้าทางเก่านี่ ใช่ปะ เอ้าไอ้เหี้ยนี่มันทางเก่าไม่ใช่เหรอ นี่ลงมาทำไมเนี่ยฮะ บ้าเปล่าแมคโควิด โอ้ เลือดเสียเลือดอีกเวรกรรมจริงไปหาคุณปู่เลยครับ เราต้องไปหาเพื่อนเราให้ได้
It's not safe. Nazis down there.
Shoot the Nazis! We wait here.
โอเค ตอนนี้มีผู้กองโอ้ my god มีผู้กองนะฮะ คนหนึ่งอยู่แถวๆนี้นะครับ ซึ่งเราต้องฆ่ามันก่อน ต้องฆ่าก่อนนะ ถ้าไม่นั้นในงานเข้าแน่ๆครับ เปิดไมค์แล้วใช่ไหม เยี่ยมมาก โอ้ shit มันมาผมจะเข้าไป stealth ด้านหลังมันครับ ดีดีดีเอ้ยเขาเรียกว่าทุบ โอ้ มันยังไม่เห็นใช่ไหมอะ ผมจะ stealth นะครับ เพราะว่า การไม่ stealth คือการหนทางสู่ความพ่ายแพ้นะครับ เอ้า ลองขึ้นไปดูครับปึ๊บ fuck ที่สุดในที่สุด นี่ ได้เลย ไม่มีได้หมดอะ กูพลาดนิดเดียวเอง กูพลาดนิดเดียว เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะเฮ้ยเฮ้ยหมา หมา เฮ้ย หมามันทำไมหมามันเป็นเหล็กอย่างนั้นน่ะ ปกติยังเป็นกัดธรรมดาอยู่นะฮะ อุ้ยเชี่ย อุ้ยโหตกใจหมด โอเค เฮ้ย ปกติหมาไม่ใช่อย่างนั้นน่ะ แล้วปืนก็ไม่ใช่อย่างนี้ด้วยอ่ะที่จริงอ่ะ กดอะไรนะปามีดไม่ใช่ มีคนบอกว่าใช้ปืนคู่น่าจะมันกว่านี้นะครับ ไป อู้ย ไปหาผู้กองกันเลย หัวหน้าฮะหัวหน้าหน่วยงาน เจอละ อุ้ยนี่หมาหมาไม้กับไม้กับไม้กับไม้ แปลว่ามันทดลองกับหมาด้วยเหรอเนี่ย ไอหำเป็ดเอ้ยหมามันก็ไม่เว้นเนาะแกมันชั่วมากทำเพื่อนฉันได้แต่ทำหมาเชีย เนี่ยพวกแอนตี้นะฮะแอนตี้หมาแมวทั้งหลายนะ นี่ไงวู้เย่ เขาชมกันแต่มันก็ตระโฮ อะไรมีอะไร หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา come on นะมีอะไรให้ค้นหาอีกไหมขอดูแผนที่แป๊บ ตรงนี้ตรงนู้นมีตรงนั้นก็มีโอเค ไปดูกันครับว่า มีอะไรบ้างที่น่าสนใจ อะไร วู้ฮู้ เย้ยิงไม่โดนเลยบักหำเป็ดโอ้ย เกาะหมดแล้วครับ ต้ม โอเค เราขึ้นไปข้างบนครับอ๋อตรงนี้เป็นสามารถเข้าไป stealth ได้นะครับ เราจะจำไว้เพราะว่าเราได้ใช้กันแน่ๆมีชุดเกราะนะครับโอเคอะไรจะยิงอะไรกันนักหนาได้บ้างยิง ผมถึงอยากผมชอบปืนเดี่ยวมากกว่าเพราะว่ามันยิงง่ายนะครับ ถ้าปืนคู่จะเป็นอย่างเงี้ย มันยิงยากจะตายห่ำ แต่ว่าปืนคู่มันก็โอเค เพราะไอ้พวกนี้มันเริ่มรู้สึกจะมันจะเก่งกันไปละ เกราะมันหนาเกินครับ โอ้ยจะตายเอาเนี่ย พยาบาล กรานาตาเดี๋ยวยังไม่ได้โยนระเบิดเลย ไปฆ่าพวกแม่งก่อนนะฮะ ไอ้พวกนาซีบ้าเอ้ย ทดลองไม่เลือกหน้าพวกเองอ่ะ โอ้โหจะตายจะตายครับเลือดเหลือ6ครับตายได้ครับตายได้ อะ <laughs> What the fuck <laughs> ตายเฉยเลย <laughs> นี่ครับความกากๆครับความว่าถ้าเล่นแบบไม่ stealth นะฮะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะเล่นเล่นดีๆแล้ว เล่นไม่ให้มันเห็นเลยนะฮะ เอาไงเดียปามีดอ่ะไม่เคยปามีดด้วยอ่ะ ปามันจะโดนปะวะลองปาดิปะ ฮัลโหลปาชิงนะฮะ อ๋อ shit เอ้า เอ้า อย่างนี้ก็ได้เหรอโอ้ได้เลย ไปมาอีกแล้วมา ฮะนี่แมงไม้อะ ได้ โอ้เจ็บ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  นะฮะนะฮะ เข้าไป เดี๋ยวต้องไปหาไอ้นั่นก่อน ดึงมันออกมา ดึงมันออกมา ดึงมันออกมาดินั่นแหละ อุ้ยหมาก็หมาตลอด ปืนมันแลดูแรงมากเลยนะแต่ว่ากระสุนมันกระจายไปหน่อยนะฮะ โอเค มาดิมาดิ นี่ฮะนี่คือการ ปาระเบิดไปปาระเบิดไปแจกแจก อุ้ยระเบิดมันแรงมากเลยนะเว้ยระเบิดสมัยใหม่นี่โคตรแรงเลยฮะ เป็นอะไรที่แบบพระเจ้าช่วยมากเลย ผู้กองอยู่ไหนวะข้างในใช่ไหม เฮ้ย เราจะเน้นความรวดเร็วแล้วนะครับ โอเค ไปดีกว่าครับ รู้สึกจะมีประมาณ 4,000 ตัวนะฮะ พันเลยเหรอ นี่ไงเคลียร์แล้ว
Well, you're all dead.
โอเค ตายหาหมดแล้วครับ ทุกอย่าง perfect นะครับ ไปต่อ <laughs> เสียเวลาไปกับไอ้ stealth แตกมากๆเลย มันมีจุดหนึ่งที่มันขึ้นเป็นเครื่องหมาย question mark อ่ะ มันคือจุดนู้นนะครับ เดี๋ยวขอลองเข้าไปดูก่อนนะว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะ มันจะเข้าได้หรือเปล่านี่ไม่แน่ใจ มันล็อกว่ะ เอาไงยิงแม่งเลย ก็ไม่ได้ แปลว่าต้องมีทางสามารถเปิดล็อกได้นะครับ อาจจะต้องเล่น 2-3 รอบ ไม่ก็ทำลายกล่องนี้นะฮะ ไม่อะ มันก็ไม่แน่เสมอไป ลองทำลายมั่วๆก่อนนะฮะ ทำลายก่อน ไปเข้าไปเลย fuck fuck เข้าไม่ได้ครับเสียใจด้วยนะฮะ โอเค กลับไปหาปู่วะ กลับไปหาคุณลุงนะฮะ <laughs> คุณพ่อตาเรา <laughs> นี่เขาเถื่อนอะ คุณยายกับพ่อตาเนี่ยสุดยอดมากเลยฮะมันเป็นอะไรที่
Hold on! We go away from this place now.
แน่นอน เฮ้ยโอ้โห อุ้ยอุ้ยตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวอุ้ย นี่มีการเก็บกระสุนระหว่างทางด้วย เอายังไงกับแม่งดีวะเนี่ย ไม่ได้ครับไม่ได้ครับมันโหดไปมันโหดไปผมว่าต้องใช้ปืน ไม่ได้ว่ะ เอาไอเดีย ก่อนนะทางนี้เป็นทางแคบไม่สามารถออกไปได้เอาชิบหายละ เราต้องใช้ปืนอะไรที่มันแรงๆกว่านี้นะครับซึ่งน่าจะเป็นปืน ตรงนู้นอะ ปาระเบิดไปก่อน ยิงอุ้ยอุ้ยอะไรอะ อย่าฮู้ฮู้ โอ้มันคงจะโหดร้ายกว่านี้เยอะแน่ๆเดี๋ยวนะเอาใหม่ กระดาษตัด มันต้องอย่างนั้น เฮ้ยโอ้ ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่า อุ้ยเท่าไหร่แล้วเริ่มเท่าไหร่แล้วล่ะ โอเคผมเจอปืน ผมเอาไปเก็บตรงนู้นก่อนนะฮะ เพื่อทำการเดินกระสุนให้เรียบร้อย แล้วก็แลกเลือดกับแม่งเลย เดี๋ยว อุ้ยอุ้ย มันเอาจริงครับมันเอาจริงแป๊บนึงนะ มันเอาจริง โอเคโอเค มันยิงอะไรมาวะ เหมือนเป็นระเบิดครับ อ๋อระเบิดไอ้นั่น ทำให้เครื่องจักรไม่สามารถทำงานได้นะฮะชั่วคราว เป็นระเบิดที่ร้ายแรงเนี่ยนะครับ เหมือนระเบิด EMP ขนาดย่อมๆนะครับ เฮ้ยแต่เราไม่ได้ว่ะเราต้องใช้ปืนธรรมดาครับ นี้ ไม่ได้จริงๆแต่กระสุนเราเหลือน้อยมากเลยนะ เนี่ยหมดแล้วอะ <laughs> เดี๋ยว เพราะว่าเราปืนเนี่ยถูกแล้วนะครับ จะเอายังไงต่อกับมันดีนั่นคือประเด็นครับ เลือดเราเหลือเยอะอยู่ ต้องทำให้มันมาข้างหน้าให้ได้ครับแล้วก็ เฮีย วู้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  มาใช้กระสุนก่อนมาใช้กระสุนก่อนโอเค เอ้ย โอเคต้องใช้ปืนคู่แล้วนะครับ กรานาตาไม่ได้หมดแล้วหมดก๊อก โอเคผมจะล่อมาทางนี้เอ้ยมันมีปืนตรงนี้อยู่นี่มา ใช่ใช่ใช่ ขอทุบก่อนนะครับทุบโอเค มาเลยจงล่างเลย อย่าฮู้ฮู้ ยิง นี่ครับนี่แหละครับของจริงครับ อ้าวอ้าวกระสุนหมดครับ รอกระสุนเต็มครับรอกระสุนเต็มชึกชึก ร้อนเครื่องร้อนเครื่องมันร้อนเรียบร้อยครับ บึ้มไปดิ เราสามารถเก็บเศษซากพวกนี้มารวมกับเกาะเราได้นะฮะโคตรพีคเลย นี่แหละความมันแล้วภาคใหม่ล่าสุดมันจะมันขนาดไหนวะเนี่ยครับ ผมอยากเล่นแล้วเนี่ย แต่ว่ารู้สึกผมอาจจะย้ายไปที่ Steam นะครับเอ้ย ย้ายที่อะไรวะ Twitch อาจจะย้ายไปที่ Twitch นะครับถ้าเกิดเกมนี้มาเพราะว่า มันน่าจะรุนแรงกว่านี้เยอะมากนะครับ นะขึ้นต้นในภาคใหม่ก็ต้องรุนแรงโคตรๆอยู่แล้ว ทุกคนก็เตรียมตัวเข้า Twitch ได้เลย <laughs> รู้สึกว่า Twitch นี่เริ่มดังแล้วเพราะว่ามันไม่มีกฎ มันไม่เข้มงวดเหมือนไอ้ YouTube นะครับเมื่อก่อน YouTube ก็ไม่เข้มงวดนะครับผมพอนานๆเข้าทุกคนเริ่มยอมรับ การเวลาเปลี่ยนไปกฎมันก็ต้องมาเป็นธรรมดาใช่ไหมแล้วมันเริ่มหนักข้อขึ้นเรื่อยๆครับก็คือมันจะไม่อิสระอีกต่อไปนะครับเราก็ต้องโยกย้ายใส่สะโพกโยกย้ายไป นะครับ ตามระเบียบเอ้า และอัญญา อ้าวยังอยู่ ยังเอ้าเมื่อกี้มันไม่อยู่นี่สวัสดีเธอ
Anya,
อัญญา
you and me on a train to Berlin.
อ๋อ yeah ตอนนี้เราต้องไปเบอร์ลินแล้วครับผมตอนนี้อยู่ที่เบอร์ลิน รู้สึกว่าเทคโนโลยีนี่จะเหมือนยุคประมาณ 80 90 นะครับ <laughs> สงสัยไม่เคยผ่านไป14 ปีแล้วเทคโนโลยีมันก้าวไกลมาก <laughs> แม่งทำไม่เป็นเนี่ย ไม่หยุดด้วยทำไม่เป็น <laughs> โอ้โห หมดกันมาเทพระเอก เอากาแฟไปให้อัญญากับ เราเองนะฮะ เรียกอัญญาแล้วกันมีคนบอกอัญญาก็อัญญานะ
Okay.
โอ้
Cool, Blazkowicz. You're just another Nazi jerk went for coffee in the middle of the night.
เดี๋ยวก่อน รู้สึกคนนี้จะอยู่ในภาคใหม่หรือเปล่าใช่ไหม ไอ้เจคนเนี้ย น่าจะเป็นผู้นำนาซีคนใหม่หรือเปล่า
Just head back to the cabin. Avoid eye contact.
โอเคเราต้องอยู่ เดิมนิ่มๆนะฮะ ไปไหน
Sie können den Kaffee auf dem Tisch abstellen.
โอเค ต้องเดิน
Es ist harmlos.
โอ เค
Stellen Sie den Kaffee auf den Tisch ab.
ไปนั่งไหนอะ ไปไหนอะ เอ๊ะ
Augenblick mal. Lassen Sie sich mal ansehen.
เหมือนฉันเคยเจอคุณนะใช่
Ja. Sehr schöne arische Züge. Findest du nicht auch, Bubi?
นะ
Ja, mir gefallen seine Augen.
ชื่อบูบี้เหรอ
Bitte, setzen Sie sich.
ผมชอบตามเขานะ เอ้ยแล้วเรามาทำอะไรตรงเนี้ย เฮ้ย
Entschuldigen Sie mein Benehmen. Ich bin Obersturmbannführer Engel.
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
Und das ist mein liebreizender Begleiter.
<laughs> ดูหน้าไอ้นั่นดิ
Das bist du doch, Bubi.
Was soll das, mein Schatz, ey?
บูบี้
Ich möchte Sie einem Test unterziehen.
เหมือนตุ๊ด เลยอีตุ๊ด
Damit lassen sich Spuren unreinen Blutes, die in den Adern einer Person fließen, feststellen.
อันนี้ผมขอไม่แปลนะครับแต่อาจจะ สรุปนิดหน่อยได้ อย่าเอาปืนมาเล่นเจ๊
Ich bin mir sicher, dass Sie diesen Test mit Leichtigkeit bestehen werden.
ไม่ เอา
Und wenn nicht,
โอ้อีตุ๊ด อีนี่
dann werde ich Sie erschießen. Haben Sie das verstanden?
เข้าใจไหม เข้าใจเข้าใจ
<laughs>
หัวเราะทำไมโอ้โหยิงแม่งอะไรคุณ เนี่ย
Das ist nur ein Test! <laughs>
อีนี่เป็นอะไรเนี่ยมึงบ้าปะเนี่ย
Aber antworten Sie ehrlich.
โอเค
Wenn Sie nach der Waffe greifen sollten, sind Sie tot. Noch bevor Sie Ihre Entscheidung bereuen werden. Gut. Lasst uns anfangen!
ยังไง
Wählen Sie das Foto, das Sie erregt.
ฮะ
Wenn Sie wissen, was ich meine.
<laughs> มึงเป็นอะไรเนี่ยมึงอะ มันชอบอะไรอ่ะลูกตา ฟัน ลูกตากับฟัน เอาฟันไหมมันเท่ดี
Ach so.
Well
Und jetzt wählen Sie das Foto, das in Ihnen Glücksgefühle auslöst.
ดอกไม้กับผีเสื้อ มันให้เราเลือกอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวกันนะ มันต้องตีความหมายมันให้ได้บอกมึงชอบอะไรหรือเปล่าประมาณนี้ปะ ฟันดอกไม้ชอบผีเสื้อนะผีเสื้อน่าจะ work ผีเสื้อ
Interessant. Meinen Sie, dass dieser Mann unreines Blut hat, Bernhard?
Ich weiß nicht, Frau Obersturmbannführer.
นั่นมันชื่อมึงปะเนี่ย
<laughs> Ja, das werden wir bald wissen, nicht wahr?
อะไรมีอะไร
Diesmal wählen Sie das Bild, das Sie am meisten mit Abscheu
What the fuck?
erfüllt.
เอาเดี๋ยวเนี่ย ผมมันให้เลือกอะไรไม่รู้ว่ามันผมก็งง แมงมุม หรือหัวกะโหลก แมงมุมเป็นผู้เอ้ย
Ich hätte sagen sollen, dass das Ihre letzte Wahl ist. Also wählen Sie weise.
เดี๋ยว ใจเย็นเพื่อน ก็ลืมมั่วๆไปงั้นแหละป้าก็ไม่รู้ผมไม่รู้ป้าพูดอะไรไง อ๋อมันบอกว่าอย่าเลือกงั้นเลือกอันนี้ก็ได้ เอ้า
Ich sage Ihnen etwas. Wenn Sie ein Nicht-Arier gewesen wären,
อะไรของ ป้าวะ
hätten Sie zur Waffe gegriffen.
เดี๋ยวป้า
Sie müssen diese Dame schon entschuldigen, aber sie ist sehr stolz darauf, diese Bilderrätsel mit wildfremden Männern zu spielen.
เกือบแล้วเกือบแล้ว
<laughs>
Diese Bilder.
โอ้
<laughs> Urlaubsfotos, alte Kriegsaufnahmen. <laughs> Gar nichts.
มันเป็นบ้า
Davon abgesehen kann ich ein Nicht-Arier mit bloßem Auge erkennen.
<laughs> เหมือนมัน หลอนครับ
Du etwa nicht?
เอ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่ลูกแล้วลูก
Lassen Sie ihn gehen, Bernhard.
Ich nehme mal an, eine bildhübsche Frau wird in seinem Abteil warten auf ihn.
ลุกแล้วครับลุก
Ach, Bubi,
มันทำอะไรกัน
lass gut sein. Vergessen Sie den Kaffee für Ihre Freundin nicht.
โอเค ไปนะเอาจริงนะกูไปแล้วเนี่ย <laughs> ไม่อยู่แล้วเนี่ย กูเองมันหลอนนะเพื่อน <laughs> กูไปแล้ว อันตรายจริงนาซีเดี๋ยวก็โดนหรอกไอ้บ้าเลย นะฮะโอเคผมก็เจอกับน่าจะเป็นผู้นำนาซีคนใหม่หรือไม่ก็ใครสักคนนะฮะที่ค่อนข้างจะบ้าบอคอแตกนะครับ ช่างมัน กดผิดครับผม ค่อยๆเดินไปครับ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ มีคนนอนด้วย
William,
สวัสดี เนี่ย
in here.
โอเค รถไฟขบวนนี้แม่งเจออะไรไม่รู้มากมายเลยเนี่ย ไปไหนอะกินกาแฟปะเนี่ยกินกาแฟก่อนไหมอะถ้าสะบัดอย่างนี้มันจะหกปะวะ ไม่เหมือนจริงมันไม่หกทอกแม่ง พอคุยอีกแล้วเกมนี้คุยเยอะ
William?
Yes.
ได้
Is that for me?
อ๋อ
Yes.
yes อ้าว กินกาแฟไหมจ้าลูก
You know there's just one bed.
Yes.
มันบอกมี <laughs> เดี๋ยว
Are you comfortable sharing?
โอ้ what the โอ้ my god ผมว่าโดน report ชัวร์เลยครับ
Sometimes Christmas. Sometimes birthdays.
ชัวร์ครับผม เซ็นเซอร์ด่วนครับ เซ็นเซอร์ครับ
Sometimes mayhem.
มันบอกว่าคุณรู้ใช่ไหมว่ามันมีเตียงเดียวนะ
Suffering.
<laughs> แล้วมันก็ทำเลย ไอ้
Sometimes you just need to feel
โอ้โห what
something good.
Guten Morgen, Damen, Herren und narrische Kinder.
จบละ
Unser nächster Halt ist Berlin. Dort haben wir exakt 2 Stunden Aufenthalt, bevor wir in Richtung Zagreb weiterreisen, unserem endgültigen Reiseziel.
มันจบแล้วเพื่อน เฮ้ย
I know where to go. A way to get inside Eisenwald prison.
โอเค อันนี้จะ ติดเลทหน่อยนะครับ
There's a hotel. It's on the same street as secret police headquarters.
part นี้ก็ ขออภัยด้วย โอ้โห เปิดปุ๊บแม่งเปลี่ยน เสื้อ
Everybody knows about it.
อ่ะ
Secret police headquarters is notorious here in Berlin. They bring prisoners inside for questioning.
ตอนนี้เราอยู่ที่ เบอร์ลินแล้วครับ
They torture them, and then they drive them back to Eisenwald prison, if they're still alive. Something's happening. There's a prison transport arriving.
ต้องทำอะไรบางอย่าง
Come quickly!
เงียบๆไว้คือตอนนี้เหลือแค่ต้องไปที่คุกเพื่อไปช่วยเพื่อนของเราอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่ง
William!
แป๊บนึงดิ เราทางนั้นผมขอหยุดแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันติดเลทมากเลย part นี้อาจจะโดน report ก็ได้ <laughs> นะครับผม โอเค คลิปนี้คงขอตัวลาไปก่อนนะ ส่วนคลิปหน้าจะเจอกับอะไรก็มาติดตามชมได้เลย
William!
โอเค บ๊ายบาย วู้ฮู้ฮู้ เย้